พอแล้ว
ไฟหมูอะศูนย์หลายบาท
เดี๋ยวสวัสดีครับพี่น้องช่องคนบ้านหนองม่วง
สวัสดีค่ะ
อืม
พ้อกันอีกมื้อนี้กินบักม่วงป่า
มองหน่อย
เอาเซฟเบิ่งนี่ เออ
ซอยจุซอยจุ
จูบักม่วงจูบักม่วง
จุม่วง
พวกน่ะแก้วโอ้ยใส่แล้วเดี๋ยว ขนมเส้นพร้อมขนมเส้นกะทิพุ่นล่ะ
บักม่วงป่าหอม
เออบักม่วงป่า
แก้วมันมีสองแก้วแก้วหนึ่งคนหัวล้านกินบ่ได้
ใส่โอ
เขาต้องคุยจั่งซี้
เออ
แซ่บก็แซ่บมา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 กินนำกัน
เออเออแม่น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  ยายสุคุยดูยายสุ
คุยโลดฉันไม่ถึงเวลาฉันคุย
เออ มาแม่แซงมากินขนมเส้นนะ
มาเลยจ้า พี่น้องมากินนำกัน
เออ มาแม่ต่
เออเดี๋ยว
อย่างเส้นอยู่ประมาณนั้นก็ได้ เออท่านทำยังไง
มันหัวล้าน
อย่าพอ
ยังไง
ยายเพ็ญมาบ่มื้อนี้ยายเพ็ญมาบ่
แซ่บ
บ่เอาซะอีก
ยายเพ็ญมาบ่
อืม
ฮะเราอยู่สวนนึงอยู่นี่นี่
ตักไปอีกนี่อยู่นี่เราไม่ขี่รถกลับมาบ้านน้อง
บักม่วงก็สดๆจากต้นค่ะบักม่วงป่า
แม่น โอ้สุดยอดอีหลีแต่ละมื้อแนวอยู่แนวกินเนี่ยบ่อึดบ่อยากเลย
หอม บ้านเฮา
อืม
เออ
ของกินอีสาน
ของกินอีสาน
บักม่วงน้อย
เออบ่ต้องซื้อยากย่างไปหาเออ
บักม่วงน้อยซอยจุ
แม่งก็สัว
ม่วงแล้วตก
แต่คนรู้จักกันเขาเจ้าบอกไปเอามากิน สวน
เจ็ด คือเราขวดน้อยนึงก็มันนั่นไปเพิ่นเอา
โอ้ยไปซื้อเหล้าอีกแล้วกูละงึดอีกแล้ว
พอเอาไปเพิ่นพวกทุกทง
ม่วงน้อย
เราเอาไปเพิ่นเอง
แจ่ว เราต้องคุยมันเต็มร่องแบบนี้
เราขวดน้อยครับเบียร์สองป๋องได้ป่ะเนี่ย
แซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อจ้า
บ้าดิ
เราขวดน้อยกับเพิ่นเลยนั่นเราขวดน้อยก็70 บาท
เบียร์สองหมองมา110
ใส่
บาท
เบียร์สองป๋องป๋องน้อย40เด้อเฮ้ยป๋องใหญ่55เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ อันนี้เบียร์สองป๋องแล้วนี่ เราก็น้อยอยู่ใส่วะนี่
บ่เอาไปรถเราขวดน้อย
เออเอาแต่เหล้าเพิ่นก็กินดอก
อืม เอาขวดใหญ่รถหน่อยอ่ะขวดใหญ่ไปแล้วก็แล้วไป
อืม เอาขวดใหญ่มัน130
อืม
ไปไปไป
เอาไปรถนั่นไป
โอ้ซื้อร้านพี่น้องกว่า
ม่วงน้อยซอยจุมาเด้อจ้า
โอ้
โอ้เป็นบ้าเป็นบอไปเบิด
ดึกอย่างเดียวแล้ว แล้วแซ่บเนาะ
กินไหม
ครับ
ของแซ่บอีสาน
โอ้กิน
สุดยอดค่ะสุดยอด
หมู่ข่อยอั่นผมเราบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยแล้ว
อืม
ผมเราก็เลยขาว
อืม
อืม
กูไม่ได้กินผงชูรสจักเที่ยเนาะ
เอาก็ไปล้าง
เพื่อล่ะ
แซ่บค่ะแซ่บ มาค่ะมา
คุยดูต่อคุยคำใหญ่ๆให้เบิ่งแหน่
อืม กูก็คุยแล้วกันบังคับแต่กูกิน นี่แจ่วคนหัวล้านกินบ่ได้แล้วครับ แจ่วเนี่ย
อืม
ผงนัวหลาย
ผงชูรสผงนัวหลายอ่า
ใส่แต่ผงนัวเนาะ
อืม
ใส่เบิ่งสิคุย
ต่อดาวพระขวบ
เบิ่งสิคุยเองบัดนี้เอาอันนี้อันใหญ่ๆนี่ ไป โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยได้มาบ้านกินเห็นจั่งซี้นะ
สุดยอด
โอ้ไปต่อเงี้ยเต้มันแดง
อืม
ไม่ฟังในบอกหลายมันสอนแล้วนาง
โอ้บัดเป็นแง่แท้ๆกูออกฮอนออกล้นกูก็กินบ่ได้ดอก
แซ่บแซ่บ
เพื่อที่ได้กินแต่ละไข่ได้กินแต่ละ
หลายดี แล้วอันเรียกย้อน
รู้สึก
บ่พอกับหวานซะอีกบัดเนี่ย
สุดยอดค่ะสุดยอด
อืม
หวานซะอีก
สมกับอยากอีหลีว่ะ ผู้ใดเฮ็ดแจ่วแซ่บแท้
ต่อดาวกันตัว เมื่อผู้ใดเฮ็ดวะ
หมาเลียติโอ้ยบ้ากูไปทั่วเนาะ
เออ
ขนาดกูกินอยู่ดีๆว่าหมาเลียเสือว่ะ
เอาก็นั่งนี่เด้อมันไปเลี้ยงบางหนึ่ง
นั่น
เนี่ย
มันจะบ่ขึ้นได้อีหยังเนาะ
ไงตาตัวนั้นมันโดดข้ามกำแพงเหมือนนี้ล่ะ ไปนอนอยู่อ่างน้ำเสียไปแล้วนะ
แม่น เนี่ยหมามันลิ้นน่ะแม่นนี่เลย
ฮะ
เอาไปเพิ่นนะมึงไปวะ ไป ครับผมไปรถเป๊กมากเลย
เปิด ฮ้อนปานนี้เงือดไหล
เพิ่นอยู่ฟังงานเพิ่นก็บอกว่า ท่านได้ออกไปง่ายดอก
พวกเรามันพากันไปแล้วพวกเราโอ้เอาสวิงออกไปพวกเรามันลังลึงๆออกไปเล็ก
หาคุยธุระอยู่ ได้ยินบ่
ลูกเพิ่นยัง
น้อยไปหาปลา
ลูกเพิ่นยังฝอย
เออเล็กน้อยลังออกไปหาปลาพี่น้องเขามาสูบห้วยมื้อนี้ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ ทั้งตำบลพากันมา
ม่วงแซ่บ
ย่านเพิ่นขาวให้เพิ่นแก้ขาวกัน
หาปลา เดี๋ยวจะออกไปถ่ายอยู่จะคลิป
อืม
ปลาตัวใหญ่ๆไปถ่ายก้อยปลา
มันไปกินไก่ป่าอยู่สวาเดี๋ยวน้องเดี๋ยว
อยู่นี่อยู่หน้าไปคน
อยู่นี้ เมื่อหลังพุ่นน่ะจังสิไปผู้คนไปดักเอา
โอ้ยไปหม้องเก่านี่บ่ต้องไปสิ
ไว้สิไปหาปลาใหญ่เนาะไปเอาแต่ปลาน้อยหลายเนาะเดี๋ยวก็อยากไปดักปลาใหญ่เนาะ
ปลานี่สดๆเนาะ
มันก็คือบ่ไปตลาดสดมึงพ้นนั้น มึงอยากได้ไง
มันบ่แซ่บปลาเลี้ยงมันบ่แซ่บ
อ๋อ
มาค่ะพี่น้องมากินบักม่วงน้อย
ตลาดเมืองพ้นนั่นมันบ่แซ่บตลาดตลาดไอ้ปลาซื้อมันปลาเลี้ยงมันมาสิแซ่บเนาะ มันต้อง
บ่เว้าเรื่องบักม่วงจักหน่อยว่าแต่เรื่องป่าพุ่น
ปลาบรรยากาศ เออลืมไปลืมบอกว่าอันนี้น่ะบักม่วงอันบักม่วง
เออ ม่วง
ของปลา
ป่าเนาะ
ป่า
อัน
เหลือต้นเดียวในบ้านนี่ล่ะบอกกัน
อบต.ไปลักมาประธานอบต.ไปลักของเพิ่นมาเมิดต้นเลยพี่น้อง
นี่ เหลือต้นเดียวในบ้านล่ะ
เออ
ต้นไหนต่อ
นี่เด็ดตรงนั้นหน่อยนี่ไง นี่แม่
อีนี่ต้น
ดกกากซากอยู่ตรงนี้
เออ
ตัดถิ่นเลย
เด้อกินบักม่วงอ่ะ
มาดูผู้เบาไหม มา
อันยายแต๋วอยู่สิบ่เข้ามาเลยบ่บ่โดดลงรถเลย
โอ
อื้ม
ยบ่ได้เบียดจ้อย
ใครสิไม่บอกเลย
เอ้า เว้าสิไปหยังเนาะ
คล้ายๆกูหญ้ามุ้งซะ นอนฟังที
งานงูมาสุดยอดนี่ต่อนอนสบาย
เว้าเล่นมาหัวกันเนาะ
นอนฟังที
มาค่ะพี่น้องมากินแซ่บมากสุด
เฮ้ย
เออ
ยอดสุดยอด
ขา
มื้อนั้นเรายังไปเป็น สหเฝ้าครัวอยู่
เย็นนี้ก็วันนี้
อืมฮะเอ้ยไปหาหอยเลย
เราก็ว่ามากินมันได้ล่ะ
สอหอยอีแก
เออ
สอเฝ้าหอ
เออ เงืดหลาย
เอาไปจอยไปอยู่
ก็มาหางัว
ว่าไปกินงัวไปกินอ้วนไปเลี้ยงงัว
ไปกินงัว ก็ว่าไปเจอที่เจอแดด
แล้วไปลักเลี้ยงงัว นอน
กินบะม่วงแล้วก็มีนมจิ
แล้วว่านอนอยู่ท้องมันจังแซ่บแล้วว่า
นมเส้นก็มีนะคะพี่น้องนี่ ผักของเฮา
อืม
น้ำยากะทิ
เดี๋ยวจะกินนมเส้นต่อ ง่วงแล้ว
อืมยา
ว่านั่นอย่า
โทรหายายเพียงหนึ่ง
นั่นอย่าพี่
แซ่บเข้มข้น
โทรหายายเพียง
คนตีนมาเบิ่งเนี่ย คนตีนเนี่ย
ข้นตีน
เอาตีนกันมาเอาตีนกันมา
เออ
น้ำยากะทิตีน
เออ
ว่า
ไก่ของเฮา
น้ำหนาตีนใกล้น้องคนละ
สุดยอดค่ะสุดยอดน้ำยากะทิ
น้ำยาที่ อืม
บักม่วงปลากับแซ่บมีแต่แนวแซ่บๆกับพี่น้องมามามา กินน้ำกันจ้า
ต่อคือว่ากินแล้วข้าวปุ้น
โอ้ยก็กูกินบักม่วงก็ได้ ยายเจ้าอยู่ไส
อยู่บ้าน
เจ้าอยู่ไส
อยู่บ้าน
เจ้าอยู่ไส มากินบักม่วงกับขนมเส้นเนี่ย เออ อืม
ไม่อย่างนี้ได้ป่ะ
เออ
เป๊ปซี่ตัว
น้ำ
หามา
เอาเนี่ยไปเอา
หาเดี๋ยวนี้เลย
เอาใส่น้ำแข็งให้มันเย็น เอานี่มาใส่น้ำไปเจอมันเก็บซ้อมเย็น
ผู้ใดไปใส่อีกน้ำมัน
มีหนูโอ้
สนใจก็หลอกขังตลอด
หมวกพ่ออีหยังกับพ่อกับพ่อฟ้า
มั่วจ้าก็เจ้าดอกแต่ว่าก็เอิ้นใจไป
มาค่ะมา ม่วงปลา แซ่บหอม
จำผู้ใดบ่ได้ดอก
ของแท้ของแท้สดสดจากต้น
แซ่บอีหลีเด้อบักม่วงอันป้านี่ บ่ค่อยสมมันบ่สมปานใดเนาะ
บักม่วงปลาบักม่วงปลา
หมอหมายถึงว่ามันบ่สมเกินไปเด้มันกำลัง
แมน
พอดีเลยกินอันแบบนี้พอดีเลย
เนาะ แซ่บค่ะแซ่บแซ่บอีหลี
ไปดองมาเนี่ย
เออ
ปาดควนออกแล้วก็
แม่น
ดองไว้
เขาทาอยู่ไปปาดมาดองเลย
บักม่วงเบากับบักม่วงเบาเจอบักม่วงป้าบ้านข่อยนี่ก็คักคือกันแล้ววะ
ไปเอาเยอะเลยล่ะ
อืม โอ้ยแก้วหมดแล้วบัดนี้แซ่บหลาย
เอามาดอง
อืม
เดี๋ยวจะไป เอามาดอง เมียกูมันหนักหมวกนั่นล่ะ
อืม
เอามาปาดควน
เอาลงคลิปเห็นนะ
ปาดควนแล้วก็ดอง
ลงคลิปเห็นเนี่ย ลงเป็นบ่
ลงอย่าง
ลงคลิป
จบคลิปจบคลิป
จบคลิป
จะกินยังไง
กะ
อ๋อ
เอาผักกระถินก็มากิน
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
เอ อ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปกินของแซ่บๆสิพาไปกินปลา
อืม
ขังน้องละหาร
แม่น
เดี๋ยวคลิปหน้า
ป่าใหญ่
สิพาไปกินปลาใหญ่
อืม
จักสิปลาใหญ่หรือปลาน้อยจะหาปลาได้ปลาหยังสิพาไปกิน
ไป
บรรยากาศดี
ปลาขี้เดือด
อืม
แถวบ้าน
แม่น
คลิปหน้า
คลิปหน้าเนาะ
พ้อกันใหม่แล้วจ้าสวัสดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดใจ
ฝากติดตามเพจด้วยเด้อจ้า คนบ้านหนองม่วง
YouTube ช่องคนบ้านหนองม่วงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
อืม อย่าลืมไป
Subscribe
เอฟแล้ว
บ่อย่าลืมไปสับตะไคร้มาใส่ต้มปลาเด้อเจ้
เออเออเออ
<laughs>
ครับพ้อกันคลิปหน้า
อืม
สวัสดีครับ
โอ้ถอดนะสุ